ค่ารถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสาย
ครับ ครับ
มันทำยังไง
ผมคิดว่านะภายในสักสามเดือนหลังจากที่โปรดเกล้าก็น่าที่จะเริ่มเห็นอะไรได้แล้วน่าจะจบได้ภายในสักสามเดือนผมคิดว่า
หืม โอ้ยสามเดือนจบเลยเหรอ
ผมคิดว่าน่าจะจบได้ครับ
แต่นี่คิดครบแล้วใช่ไหมอันนี้คิดครบแล้วใช่ไหม
เราก็ต้องช่วยเหลือ คิดครบแล้วครับแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคะแนนเสียง
ว่าว่าทำได้ว่าทำแบบไหนไง
ทำได้ครับแต่ว่าก็ต้องเป็นมันจะง่ายขึ้นถ้าเป็นรัฐบาลพรรคเดียว
คือคือมองในมุมว่าเอกชนที่ลงไปคือ บี ที เอส นี่ต้องไม่เสียเปรียบกับเรื่องนี้แต่จะทำยังไงให้เกิด
ต้องไม่เสียเปรียบครับต้องไม่เสียเปรียบแต่ก็ต้องแฟร์กับประชาชนและถูกต้องตามกฎหมายยึดมั่นกับหลักนิติธรรม
ครับ
นะครับถ้าเกิดอะไรที่พี่น้องประชาชนไม่ว่าเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่
อืม
คนเล็กคนใหญ่เดือดร้อน
อีกเรื่องหนึ่งที่คุณที่มีการพูดแต่ไม่ลงรายละเอียดก็คือที่ผมว่ามันกระทบกับคนกรุงมากที่สุดคือเรื่องค่ารถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสาย
ครับ ครับ
มันทำยังไง
ผมว่าตรงนี้เนี่ยต้องต้องต้องเรียนก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเดี๋ยวผู้ประกอบการ
ครับ
รถไฟฟ้าฟังแล้วก็จะ จะตกใจว่าต้องลดให้เขาลดค่าโดยสารหรือเปล่า เราไม่ให้เราไม่ให้เขาเดือดร้อนแน่นอน
อืม
นะครับมันก็คงต้องมีวิธีการบริหารจัดการ
อืม
ซึ่งเขาต้องได้เงินอย่างน้อยเท่าเดิม
อืม
นะครับ ผมเชื่อว่าตรงนี้จะเป็นการกระตุ้นให้ ความเจริญเติบโตของ เมือง
อืม
ใหญ่ๆอย่างกรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมเนี่ย ขยายตัวออกไปทำให้ลดความแออัดทำให้ลดปัญหาเรื่องสังคมด้วย
ครับ อืม อืม
ไม่ใช่เรื่องค่าใช้จ่ายอย่างเดียวนะ
ครับ
เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เองถ้าเกิดรถไฟฟ้าดี
อืม ใช้กันเยอะมากขึ้น
คนอัฟฟอร์ดมากมากยิ่งขึ้น
ครับ
เรื่องนี้ก็จะหายไป
อืม
ตอนนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นประเด็นเยอะเพราะเรื่องของการเผาป่า
อืม
ถูกต้องไหมครับแต่ว่าในช่วงเวลาที่
ครับ
ตลอดทั้งปีเนี่ย
อืม
ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของควันที่เกิดจากรถ
ครับ
พลังงานสันดาป ใช่ไหมครับ
แต่ประเด็นสำคัญคือมันทำได้ยังไงเพราะว่าถ้าทำอย่างเงี้ยมันต้องเอาตรงตรงหัวใจก่อนคือรถไฟฟ้าสายสายสีเขียวต้องดีลต้องเจรจานี้ได้
หัวใจคือสายสีเขียว ต้องแก้ไขปัญหาต้องแก้ไขปัญหาก่อนต้องแก้ไขปัญหาก่อน
หรือจะเอามาเป็นสัมปทานของรัฐ
ก็เป็น option หนึ่งแต่ก็ต้องมีการพูดคุยกันนะครับเอกชนที่ลงทุนไปก็ต้องไม่เสียเปรียบ
อ่า คือคือมองในมุมว่าเอกชนที่ลงไปคือ บี ที เอส นี่ต้องไม่เสียเปรียบกับเรื่องนี้แต่จะทำยังไงให้เกิด
ต้องไม่เสียเปรียบครับต้องไม่เสียเปรียบแต่ก็ต้องแฟร์กับประชาชนและถูกต้องตามกฎหมาย
อ่า
นะครับเพราะว่าเพราะว่าเราเราเราเป็นรัฐบาลที่ยึดมั่นกับหลักนิติธรรม
ครับ
นะครับถ้าเกิดอะไรที่พี่น้องประชาชน ไม่ว่าเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่
อืม
คนเล็กคนใหญ่เดือดร้อน
ครับ แต่นี่คิดครบแล้วใช่ไหมอันนี้คิดครบแล้วใช่ไหม
เราก็ต้องช่วยเหลือ คิดครบแล้วครับแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคะแนนเสียง
ว่าว่าทำได้ว่าทำแบบไหนไง
ทำได้ครับแต่ว่าก็ต้องเป็นมันจะง่ายขึ้นถ้าเป็นรัฐบาลพรรคเดียว
อ่า
อ่าใช่ไหมครับก็เราก็รู้อยู่ว่าคู่กรณีของของทาง
ครับ
บี ที เอส คือพรรคไหนอะไรยังไงใช่ไหมครับก็ก็ต้องไปศึกษารายละเอียดก็ต้องคุยกัน
ใช่ครับในเชิงการเมืองมีอยู่ อืม
ถ้าจะถ้าเกิดจะมาร่วมกันอะไรไงก็ต้องคุยกันตรงนี้ให้จบ นะครับไม่ได้หมายความว่าจะร่วมไม่ได้หรือจะคุยไม่ได้
อืม ครับ
นะครับถ้าเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งผมว่าทั้ง
อืม
ทั้ง บี ที เอส ทั้งพรรคเพื่อไทยทั้ง พรรคการเมืองอื่นที่เกี่ยวข้องด้วย
อืมอืม
ทั้งภาคกทมเองอาจารย์ชัชชาติเองก็อยากจะเห็นปัญหาเหล่านี้
ใช่ครับ
ถูกแก้ไขไปในทางที่ดีแต่ผมขอเน้นนะครับไม่ใช่เรื่องแค่ลดค่าใช้จ่าย
อืม
มันเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมด้วย
ครับ
เมืองกระจายไป เยอะขึ้นใช่ไหมความแออัดเรื่องของเอ่อการ
อืม
เรื่องของปัญหาสังคมต่างหลายทั้งที่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ เรื่องกระเป๋าตังค์ดิจิตอลนี่บอกมาแล้วว่าประมาณมกราได้เห็นรถไฟยี่สิบบาทได้เห็นเมื่อไหร่ถ้าเป็นรัฐบาลพรรคเดียวอ่ะมีเสียงมากพอ
ก็ต้อง ผมคิดว่านะ ผมคิดว่านะภายในสักสามเดือนหลังจากที่โปรดเกล้าก็น่าที่จะเริ่มเห็นอะไรได้แล้ว
อืม เริ่มดีล
นะครับ เริ่มดีลได้เริ่มน่าจะจบได้ภายในสักสามเดือนผมคิดว่า
อุ้ยสามเดือนจบเลยเหรอ
ผมคิดว่าน่าจะจบได้ครับ น่าจะจบได้ถ้าเกิดไม่ต้องมีการแก้ไขกฎหมายอะไรนะ
ครับ
ถ้าไม่ใช่มีการแก้ไขกฎหมายอะไรผมคิดว่าถ้าเกิดเจรจากันรู้เรื่อง
อืม
ใน structure เดิมๆ
ก็แปลว่ามีการคุยกันบ้างบางส่วนแล้ว
ก็มีการคุยครับ ก็มีการคุยก็ปรึกษาหารืออยู่แล้ว
อืม เพื่อ
นะครับว่าว่าจะทำยังไง
อืม สามเดือนเหรอเศรษฐา
ก็หวังว่าก็หวังว่าพยายามพยายามให้เร็วที่สุด
โอ้
มันต้องแก้ทีละเปลาะก่อนเปลาะสีเขียวก่อนใช่ไหมถ้าเกิดถ้าเกิดเปลาะสีเขียวเนี่ย
ครับ ใช่ครับนั่นนั่นคือหัวใจสำคัญที่สุด
เปลาะสีเขียวเนี่ยก็ก็ก็เข้าใจว่าผู้ประกอบการก็เดือดร้อน ใช่ไหมก็ก็ก็ทางทางรัฐอาจจะเป็นหน่วยงานไหนก็ตามทีค้างเงินเขาอยู่ห้าหมื่นล้าน
อืม อืม
ใช่ไหมทุกวันนี้เขา operate อยู่ วันหนึ่งก็ค่าใช้จ่ายก็ยี่สิบล้านนะ
ครับ ครับ
ก็ต้องเห็นใจผมไม่ได้ ผมไม่ได้เข้าข้างเจ้าสัวหรืออะไร
อืม
แต่ก็ต้องเห็นใจเขาว่าเขาว่าเขา operate อยู่แล้วก็แล้วก็ค่าใช้จ่ายวันหนึ่งก็ยี่สิบล้าน
ครับ
จะทำไงต่อไปเรื่อยๆ
อืม
เขาหยุดให้บริการก็หาว่าเขาเอาประชาชนเป็นตัวประกันอีกมัน
ใช่ ครับ
มันไม่ง่ายเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
อืม
เรื่องใหญ่แน่นอนผมเองผมก็ต้องยอมรับว่า
อืม
ยังไม่ทราบเรื่องของกฎหมายโดยรวมว่าถ้ามีการแก้ไขกฎหมายใช้เวลานานเท่าไหร่
ครับ
แต่ถ้าเกิดมันแก้ไขได้ใน structure เดิมๆเนี่ยผมคิดว่าก็น่าที่จะทำได้โดยเร็วมั้ง
อืมอืม
นะครับ